สบายดี สบายดี
บายด
สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็อยู่กับข่อยโอลี
ี
Channel แล้วก็น้องน้ำสาวลาวคือเก่า มื้อนี้ก็เป็นมื้อสองสามมื้อแล้วที่แล้วนากะรู้สึกว่าปีนี้นั่นมันอากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดแต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดชุ่มแซวพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เฮ็ดชุ่มแซวก็เลยมีแผนการว่าจะ เฮ็ดชุ่มแซวเพราะว่าเลื่อนเฟซไปมื้อนั้นเห็นเพจหนึงเพิ่นเอาลงเฮ็ดชุ่มแซวนะข่อยก็เลยอยากลองเบิ่งว่าเฮ็ดชุ่มแซวนี่ถึงบ่ มันสิงามบ่ใดแล้วก็นี่ทั้งหลังข่อยสิเป็นป่าอเมซอนหรือว่าป่าไม้เทิงหัวเทียงละข้างเทียง นั่นเองข่อยก็ได้เตรียมอุปกรณ์มาก็คือนี่
เตรียม
เสียมซื่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ผ้าดวงหนึง นี่ผ้าที่เอาไปตัดไม้มา นี่ข่อยก็สิเฮ็ด เอาไม้มากาดตามตามนี้เลยตามต้นไม้ ไม้ก็อยู่กอพุ่นละเดี๋ยวสิไปกันเลยเอาสิเฮ็ดเป็นสตูดิโอ เดี๋ยวเรารอเบิ่งว่าหน้าตาสตูดิโอซุ่มเพื่องของเฮาสิออกมาบ่ได้เดี๋ยวสิเก็บไว้ตอน เข้าดาวพร้อมสิมาเข้าดาวกับสาวน้ำเจ้าต้องทาแป้งเด้อมาเข้าดาว
เข้าลาเข้าเลย
โอเคโอเคพี่น้องโอเคนี่คอยกามีผ้าอะไรกันนี่เดี๋ยวเบิ่งสถานที่ที่ค่อยจะต้องเฮ็ด นี่พี่น้อง มันจะเป็นมันจะ มันจะเป็นคากแล้วเพราะว่า มันมี มันมีอันต้นไม้ เขากะที่กาดตัวนี้นี่ต้นนี้ต้นมีขี้ปวกนี่แล้วก็มากาดตัวนี้ เขาก็จะเฮ็ดประตูเข้าทางนี้เฮ็ดบ่ใหญ่นะเฮ็ดน้อยๆแต่ ข้างงามแต่มาตรฐานเดี๋ยวสิไปตัดไม้ ทำลายป่าก่อนโอเคไป โอ้ กอนี่น่าจะเหมาะ ไม่ลายพี่น้อง เขาจะ ข่อยจะใส่ไว้อย่างไพ่จัก สองสาม สี่ห้าลำเพื่อ ดำเนินธุรกิจร้อยล้านของข่อย สร้างสตูดิโอ Oli Channel Production ข่อยจะเอาไม้ที่ ที่มันอยู่อยู่นอกชุดเพราะว่ามันจะ ดึงง่ายเป็นการดึงง่าย นี่ลำนี้น่าจะดี เราจะเราจะเคาะเบิ่งก่อน เคาะเพื่อฟังเสียงของไม้ ไม่จะดึงยากแน่นอนนึงถ้าหาบ่ทางเอาแปลน ตอนนี้เขาก็ได้ยินเสียงรถบ่ฮู้ว่ารถ นี่พี่น้องอันน้อยๆแบบนี้ก็ สามารถที่ใช้ได้ คิดว่าน่าจะใช้ได้ ไม้ไผ่นี่ถ้าบ่จำเป็นก็ ก็จะบ่ทำลายมัน ก็จะใช้เท่าที่จะจำเป็น โหเว้าคือสารคดีแท้ โอ้โห นี่ ไม้ไผ่กับลำยาวอยู่พี่น้องเลย ทุกคนว่าไม้ไผ่ยาวว่าเออเอา นี่ได้มาเรียบร้อยแล้วแต่รู้สึกเมื่อยอยู่ นี่จะเป็นจุดที่เขาจะสร้าง ค่อยจะสร้างค่อยจะแทกเบิงวัดแทกเบิงว่าขนาดนี่ ค่อยจะวัดแทกเบิงตั้งแต่ ต้นนี้ตั้งแต่ต้นนี้มาหาต้นนี้ จะ ยาวเพียงใดกะ จะวัดแทกเบิง จะใช้ผ้าแทก นี่มีดโต๊ะหนึ่ง สอง สามสี่ประมาณห้า ประมาณห้าห้าเท่าของผ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้ก็ถือว่ายาวได้นี่ มันยาวโพดเลย แผนการแผนการของข่อยคือจะจะฝังรักนี่ฝังรักอีกตัวหนึ่งนี่นี่แล้วก็ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้กับตัวหนึ่งอีก แล้วจะผ่าไม้มา มานาบ มานาบเพื่อ ใส่เฟืองเข้าไปทั้งกลางแล้วจะมีไม้ตัวหนึ่งหนีบ หนีบไว้ หนีบหนีบเฟืองไว้เพื่อ ทำเป็นเฮ็ดเป็นฝาเป็น ฝาห้องเออนั่นแหละ ผ้าไม้ไว้มันก็ยังค่ำแล้ว
พาเครื่องอยู่
อ่าครับ
ก็คือเฮ็ดสาแท้พาใหม่ก็ได้ ก็คือเฮ็ดสาแท้พาใหม่ จะเฮ็ดสาซื่อๆนี่
อืมเพื่อที่ผ้าไปได้จนมันบาดมือ เพิ่งเคยสิ ประตู
สิตัดเติมกันบ่กับตัวนี้
ข่อยมีผู้ช่วยพี่น้องไอ้นี่ อ่า เจ้าเป็นอยู่บ่การเอาชีวิตรอดในป่า
เป็น อยู่นำมันถ้ามัน ชีวิตหลอดดีมันก็หลอดนะ
ข่อยจะสร้างสตูดิโอ OliProduction ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวชมหรือว่าซื้อซื้อเบียร์มาจากสองสามล้านก็ได้ โอ้มาก็มานำพี่น้องเลย อืม ต้องทำเป็นขั้นตอนอาจสิบ่แล้วภายในคลิปนี้แต่ว่า ข่อยจะทำให้มันสำเร็จสมบูรณ์ ไม่ได้ โอเคดีวะ ก็ยึดค่าไม้ตัวนี้เป็นสามเที่ยง ค่าเพื่อกาดเพื่อกาด เพื่อจะให้มันสมบูรณ์ ทำเสาไว้ ถอยย่างกระตุก โอเค ครบแล้ว โอ้ นี่ครับ เวลากับมืดค่ำลงแล้วเดี๋ยวชี เมื่อหาหนึ่งเข้าก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกะ คลิปนี้กะสิมีเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยว ถ้าเบื้องตอนที่สองตอนต่อไปว่าค่อยสิสั่ง ได้สำเร็จบ่แล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนำคือกันโอเค ขอบใจพี่น้อง